สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะแม่เพชรก็จะ มาทำ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะพริกก็จะเป็นพริกเขียวเนาะค่ะ พริกแดงไม่มีเนาะ อันนี้ก็คือ กระเทียม โขลกกระเทียมนะคะใส่กับ พริกสดนะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่ผักบุ้งลงไป ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้หั่น ล้างสะอาดแล้วนะคะ อันนี้เราทำปริมาณเยอะนะคะทุกคน ก็ ผัดผักบุ้งให้ ยุบก่อนค่อยปรุงนะคะ ทำทีเดียวเลยนะคะทานเช้าเที่ยงเย็นไปเลย ที่บ้านนี้จะเอาสุกๆหน่อย นะคะผักบุ้งสุกๆหน่อย จากนั้นเราก็ ปรุงได้เลย ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ ให้ทั่วๆ ตามด้วยซอสปรุงรส ตามด้วยชูรส ตามด้วยผงรสดี กลัวว่ามันจะเค็มนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ทีนี้ก็ผัด นี่สุกแล้วนะคะทุกคน คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงเนาะ แค่นี้เองนะคะทุกคน แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ จริงน้ำมันมีอยู่แล้วเนาะ แต่เราเติมนิดนึงแล้วกัน กลัวเค็ม น้ำซอส แค่นี้ก็ราดข้าวอร่อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดง เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ อร่อย ไม่เค็ม แต่เราจะเติมน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าน้ำตาลไม่ออกเลย รสชาติของน้ำตาลไม่ออกเลย จริงๆที่บ้านน่ะ จะไม่ค่อยทานน้ำตาลนะคะทุกคน ทำอะไรก็จะไม่ค่อยใส่น้ำตาลน่ะ ไม่กินหวาน ที่บ้านไม่กินหวาน ไม่ค่อยกินน้ำตาลนะคะทุกคน เพราะจะดูแลสุขภาพนิดนึง ได้แล้วนะ ผัดผักบุ้งเรา เรียบร้อย เข้มข้น ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ เดี๋ยวจะปล่อยไปให้มันถึง 8 นาทีเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ลง YouTube ได้ เราจะได้ลง YouTube ได้ ทีนี้เราก็ตักใส่หม้อ มาเล็กมา ทีนี้เราก็จะมาตักใส่หม้อนะทุกคน <coughs> ขวดหล่น เรียบร้อย วันนี้ก็จะสำหรับ ทานทั้งวันนะคะ ของที่บ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ